เฮ้ยมึงปิดกูก็เดินผ่านได้เอ้ย เกิดเป็นล้อมันเหนื่อยจริงๆเป็นล้อแล้วมันเหนื่อยกูไปดีกว่า จับตาจับตูดดูผู้ชายคนนี้ไว้ให้ดีครับคุณผู้ชม ดูเขานะครับผมโอ้โหเขาช่างชาญฉลาดซะเหลือเกินแม่ประตูมันปิดลงมาอย่างนี้ก็มุดไปเลยสิครับเอ้ยอย่างนี้ดึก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  เป็นไงเฟี้ยวเฟี้ยวโอ้โหชิลเลยโอ้ ทำไมไม่ออกด้านข้างวะเฮ้ยกูถามจริงทำเพื่อไอ้โดม เกิดเป็นโรคส่งของ มันต้องมีความฝันความฝันกูคือการออกไปโลดแล่นกูไปล่ะไอ้มนุษย์กำลังกลับบ้านจะเมียจ๋าอะไรนะมีกิ๊กหรือเปล่าหรอไม่มีจะไม่มีไม่มีอ้อยไม่มีแล้วหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้วบอกบอกบอกไหนข้าวข้าวอยู่ไหนพี่จะตูดเอ้าเอาโทษทียาย ปากขอโทษ โอ้ยบายไอ้แมงแดกก็มึงวะเนี่ย หายไอ้แมงนวัตกรรมใหม่จากพี่จีนไม่ต้องกลัวแฟนนอกใจเพียงใส่หัวมะละกอนี่เลยไปไหนไปกันนะเมียจ๋า ไม่พลาดจากกันแน่นอนรวมมิตรพี่จีนกลับมาแล้วครับ หายไปมาตั้งนาน HaGate โอ้โหแม่งมันโอเคเกือบเดือนเอเวนเอ้ยวันนี้กลับมาแล้วจ้าโอดแดกว้าย HaGate รวมมิตรคลิป ตอนเช้าๆก็รีบไปทำงานดีกว่า8 โมงแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันละเจ้านายไม่กระดาทุกวันว่าไปทำงานสายเลยชิบหายแล้วกูโอเคไม่ต้องไปทำงานแล้วบอกเจ้านายว่าขับรถตกคลองเอ้ยประตูมันชอบเลื่อนลงมาเอ้ยค้ำไว้หน่อยโอ้ยโอ้ยตีนโอ้ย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 เจ็บตีนโอ้ยวางอะไรของเองวะเนี้ยแม่งเอ๋ยโอ้ยกลัวหัวโอ้ยหัวไอของบ้านนี้มันใหญ่จังวะชิบหายเอ้ย
ขอโทษที่ด่าของครับพี่โอ้สงสัยจะเป็นพระ
โอ้ยอร่อยเว้ยโอ้ย อร่อยแต่เจ็บดากโอ้โหไม่มาแล้วนะร้านเนี้ยโอ้ย เจ๊เอาหมาล่า2 ถ้วยเจ๊เอาหมาล่าเนื้อนะเพื่อนนะหมาล่าเนื้อหมาล่าเนื้อเอ้ยเจ๊เอาที่ถ่วงน้ำหนักด้วยเจ๊ชิบหายออกไปข้างนอกเอ้ย
โทษค่ะโอ้ยมีกระจกก็ไม่บอกโอ้ยไม่มีกระจกโอ้ย เขินค่ะอายอายจังเลยค่ะโอ้ยโอ้ยอายอีกแล้วค่ะเฮ้ย
เอาละชุดพร้อมหน้ากากพร้อมโควิดไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> เอ้ยขับผ่านไล่ชาไล่ชาไล่ชา โอ้เห็นโปรด่วนซื้อ1แถม1รีบเข้ามาเลยมาม่าห่อหนึ่งเจ๊มาม่าจีนสามารถทำลายล้างตัวเองได้โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยผีหลอก ถ้าคุณไม่แน่อย่าห้าวเป้งกับเก้าอี้จีนนะ โอ้ยได้ชะโดตัวใหญ่เว้ยวันนี้ <laughs> ลาบปากโอ้ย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 ก็คือสู่ธรรมชาติ
เอามาปล่อยปลาเหรอพี่
อาวุธลับป้องกันโจรทำงานว้ายกูมาส่งไปรษณีย์ค่ะอีเวน ใครมาทำความสะอาดบ้านเนี่ยมันเงาแพบเลยโอ้ยเขี้ยเงาเกิน กูจะแทงให้โต๊ะกระจายเลยคอยดู <laughs> ปั๊บปะเลือดกระจายเลยทีเดียวเชียว เฮ้ยออกจากหมู่บ้านก็ต้องติดบัตรโอ้ยยุ่งยากจริงอะ ความบ่นมากไอ้เวงฮะบ่นเยอะนี่มึงไงโดนกูนี่นี่ โอ้ยเฮียสัตว์เฮ้ย ในที่สุดเดียนก็ได้มาทำงานที่มณฑลเสฉวนค่ะได้ข่าวว่าประเทศจีนอ้าวเงินเดือนพนักงานสายทำอาหารมันสูง เลยต้องทำเมนูชั้นสูงให้หน่อยค่ะไอโฟนทอด เห็นไหมเราไม่ต้องเหยียบเข้าไปทางขวาก็มีแต่ขี้โคลนทางซ้ายน้ำก็ท่วมสบายมากเพื่อนตรงเนี้ยว้ากเอาพี่เฉินลงไปทำไมอะพี่ฮะเล่นน้ำอะพี่ไม่ใช่ช่วยกูที ไม่ว่าประเทศไหนก็มีหมาเป็นของตัวเองครับ <laughs> โอ๊ยสงสารพี่ไรเดอร์คนนี้จริงไอ้หมาเฮียไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เฮ้ย เหล็กสะพานเราไม่ต้องซื้อนี่เราใช้ไม้กับพอแล้ววะ ซื้อดีกว่าครับใช้กูทุกวี่ทุกวันไอ้เหี้ยมึงตายซะไอ้มนุษย์ไอ้มนุษย์เวกมึงโดนกูฆ่าแน่ รถเข็นทำลายล้าง มากินเร็วมากินเร็ว เดินช้าเดินช้าจริงๆนี่โอ้ยโอ้ยเวทเด็กเหี้ยโดนกูแน่โดนกู กูแบกนี่แหละทีเดียวเลยกลับบ้านไว <laughs> เท่าแก่ภูมิใจในตัวกูเท่าแก่ช่วยลุกด้วย เฮ้ยเก้าอี้แม่งปั้มคนว่ะเพิ่งเคยเห็น นี่อาเชือกหลบได้นี่ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหนูโดนป้ายกระทำชำเราค่ะ จอดธรรมดาไม่ได้ จอดธรรมดาเดี๋ยวพอตาย โอ้ลดราคา2,000 หยวนแม่งเจ๋งว่ะเฮ้ยไอ้แจ๊คจิบหายทรานส์ฟอร์เมอร์สลายล้างมางานวันเกิดลูกสาวญาติ โอ้ยเจ๊เขาลบลูกสาวญาติไปหนึ่งทีหมื่นหมื่นปี นี่ถุงกระสอบเจ้านี้ไม่แข็งแรงว่ะ <laughs> แบกเยอะๆเลยแต่เก้าอี้มึงป่อมากไอ้เหี้ย เฮ้ยรถดับเพลิงจะลดน้ำบอกขอน้ำฟรีหน่อยพี่วะโอ้ผมไม่เอาแล้วก็ได้ เก้าอี้จีนสลายตัว ผมไหว้แล้วพี่ซื้อดีๆสักทีเถอะเก้าอี้เนี่ย หมาแล้วเราไม่กัดค่ะมันฟันอย่างเดียวค่ะ โอ้ยเหี้ยโอ้ยกลัว โอ้แตกหมดเลย ต้องแสงต้องแสงกูเก่งกูเฟี้ยวกูกระเจียวเรื่องแสง ต่อไปนี้เป็นคลิปของ EP เก่านะครับก่อนหน้านี้มันติดเหลืองติดแดงติดบินไปแล้ว <laughs> ต้องแก้ไขนะครับเดี๋ยวเอามารวมกันในนี้เลยแล้วกันนะจ๊ะได้ข่าวว่าน้ำร้านนี้ลดราคาต้องรีบ ชานมสองแกะ คนจีนเขามองไม่เห็นกระจกกันหรือไงวะเนี่ยเฮ้ยถามจริงฟันร่วงไปแล้วเจ๊ เอาขนมปัง แม่ขนมปังละเอาหมอ โอ้ยฝนก็ตกเอ้ยทำไมฝนมันหยดมาเป็นแดงๆตามไว้นะครับคราวหลังให้เดินตามเมียเพราะเมียถูกเสมอไอ้สัตว์เอ้ย หยิบเลยนาฬิกาโรเล็กกูไปละโอ้ยโรเล็กโดนสกัดกั้น ไปละเสร็จเรียบร้อยทำงานมาหลายปีมีกระจกด้วยเหรอวิ่งมาด้วยความไวแสงก็โดนเบรกด้วยความไวจก เดินมาอย่างหล่อซื้อเหล้าในเตี๋ยวแล้วคือไม่ใช่คนเดียวนะครับคุณผู้ชมร้านนี้ มันใสเกินเรื่องไงว่ากระจกเนี่ยโอ้แต่ละคนโอ้โหแล้วกระจกแม่งหนาชิบหายผมลืมเขียนป้ายบอกให้ใช้มือเคาะครับโทษทีโทษทีลูกค้าแม้แต่ในบ้านเจ๊เขาก็ไม่เว้นโอ้ย เอ้ยเอาแว่นให้พี่จีนเขาทีโอ้โหพังหมดแล้วชิบหาย
เมื่อตำรวจไล่ล่ากูเนียนลงเลยปุ๊บปล่อยชิวยืน ลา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 โอ้ยใครก็ไปไหนวะน่าโอ้ยตำรวจตามเอ้ยจับไม่ได้นะคุณตำรวจหัวใจช่วยกูรอดละ
เอาเลยเอาเลย
ได้เลย let's go จึ๊บปึ๊บ
โอ้ประเด็บประเด็บเดียวประเด็บเดียวอ้าวประเด็บเดียวข้างนึกแดกแม่งนี่เชี่ย
นี่ผมคิดค้นวิธีแช่วิสกี้อย่างเจ๋งมาแล้วคุณผู้ชมดู <laughs> ดูไงเจ็บเฮ้ย
เป็นไงพวกบ้านใหม่ฉันเป็นไง
โอ้สุดยอดเลยเพื่อนโอ้ยกว้างชิบหายเลยมาดูดิโอ้ย ตรงนี้ว่ามาเรียนกะคงต่างชาตินี่วันนี้คนต่างชาติเอ้วันนี้กล้องเลยไอ้เหี้ย โอ้ยใครขัดผืนนี่เงาเงาเกินโอ้ยปวดตูดปวดตูดปวดตูดขี้แตกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยคุณดูด้วย
โอ้พี่มาแล้วจ้าน้องสาว แบกแบบเจ้าหญิงเลยลื่นโอ้ยโอ้ยเจ้าหญิงเจ้าหญิงกูทิ้งโค้งมาแล้ว ลื่นเกินโอ้ย โอ้โอ้ปวดขี้คู่ปวดขี้คู่
กูไปตักชาให้แป๊บโอ้ยคารวะใต้เท้าค่ะ ห้องเฮาเสด็จโอ้ย
คารวะคู่ค่ะหมื่นหมื่นปีหมื่นหมื่นตัดผมเสร็จเดินโชว์หน่อยโอ้ยหล่อลื่นโอ้ยหล่อลื่นโอ้ยหล่อลื่น
ไปแล้วนะ อุ้ยบ้านเรามีสไลเดอร์ด้วยเหรอเนี่ยอุ้ยเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
เมื่อกี้ลูกกูเอะอะโวยวายอะไรวะ โอ้ยโอ้ยบังมีสไลเดอร์ด้วยแล้วโอ้ยโอ้กูรู้ละโอ้ยโอ้ย
เป็นอะไรนะพ่อมึง พ่อมึงพ่อมึงช่วยกูทีพ่อมึง
เป็นอย่างนั้นแหละแม่จ๋า เอาแล้วมากินกันพร้อมหน้าพร้อมตา
เตาจีนราคาถูกสลายล่างกระจอกมึงนี่กระจอกจริง
โอ้ยร้านแม่งเหม็นว่ะเหม็นขี้หน้ากูไปละ
Let's go เบียร์เบียร์ซื้อเบียร์ครับพี่
เป็นไรหรือเปล่า
หิวเบียร์ครับขับรถเพิงเพิงระเบิดลงระเบิดลงว่าว
างนี่อยากไปนวด
สปาดิก่อนนวดสปาบงบกข้ามไปเชนะโลก
โอเคต้มหมาล่าหมูที่นึง
ทำอะไรของลือเนี่ย
ป้ายหน้าร้านบอกร้านนี้มีที่จอดก็เข้ามาเลยอะ
ว้ายอะไรอะเสียงเล็กพี่เสกชามแกโอเค สลายล่าง
อยู่ดีๆเก้าอี้แม่งก็ไปหวันเหี้ยอะไร
ดีไม่ว่าดีอยากเจ็บหำเล่นเอ้ย
โอ้ยแทบอ้วกเออ
หลับในเวลางานแล้วมึงโดนกู
ผีหลอกผีหลอกมาเช้าเดินแอคหน่อยเฮ้ยไม่มีใครมา
แต่พนักงานทำความสะอาดมาก่อนลื่นดีจัง
เอ้ยกล้องนี่มันถ่ายอะไรวะเนี่ย ได้ใช้กล้องละ
ไออากาศหนาวนะโอ้ยโอ้ยสนุกสนุกสนุกคาราวะไต่เท้า
ไม่เป็นไร
เดินสวยเดินเชิดเดินเลิศเดินยิงค่ะไอ้โอ้ยจิบหายกูดันนมมา
ว่าไงตูบ กำลังดูท่ออยู่เป็นไรอะตูบไม่เป็นไรแต่ตัวเนี้ยของตูบนะ มาฉี่แล้วก็ไป
<laughs> นอกเวลางานขอสักทีขอสักทีจวดจวดเฮ้ย
คืนนี้ทำโอทีด้วยนะ
ที่รักฉันว่าคันข้างหน้ามันแปลกๆนะ
แปลกยังไงโอเคผมรู้ละขยมเจอ <laughs> เว้ย ทุยโอ้ยเอาหูแม่
โอ๊ย ไอ้นั่งไง โอ้ยอะไรอะโอ้ยเวท
กูผิดยี่อะไรเนี่ยมึงมา
โอ้มันเบื่ออยากออกไปเดินเล่นบ้างเนี่ย
เอาไอ้เว้ยแม่งอยู่ในตู้ไม่ชอบที่รัก
ไอ้โอ้ย
โอ้ยอย่าดิ้นดิไอ้ดุกไปไหนหนูโอ้ย
ทำอะไรอยู่อะพ่อ
เปลี่ยนไฟหน้าไฟมันพังเนี่ยต่อสายอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
เป็นงูเห่าในเมืองกรุงก็ต้องซุ่มโจมตีเพราะป่าไม่มีเจ้าแวบโอ้ยพลาดพลาดสลายตู่